สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอ๋ฟอร์ดโคราชจอหออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเอ๋จะพามาพบกับลูกค้าค่ะ ลูกค้าชื่อพี่กุ้งค่ะ พี่กุ้งใจดีมากๆเลยค่ะ พี่กุ้งให้เอ๋เข้าไปพบถึงที่บ้านเลยนะคะ โดยนำรถ Wildtrak สองจุดศูนย์ เนี่ยเข้าไปทดลองขับค่ะ พี่กุ้งเป็นลูกค้าแนะนำของเอ๋นะคะ ซึ่งมีลูกค้าแนะนำมาอีกต่อหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเอ๋ก็ได้ทำการเสนอเงื่อนไขให้กับพี่กุ้งค่ะ ว่าพี่กุ้งชอบเงื่อนไขแบบไหนนะคะ แล้วก็นัดพี่กุ้งเข้ามาเซ็นสัญญาที่โชว์รูมค่ะ โดยทำสัญญากับทางธนาคารธนชาต เมื่อสัญญาผ่านแล้วนะคะ วันนี้ค่ะก็เป็นวันดีค่ะ ถึงวันที่เอจะทำการส่งมอบรถให้กับพี่กุ้งแล้วนะคะ แต่เป็นวันพิเศษค่ะ วันนี้ซึ่งเป็นวันเกิดของพี่กุ้งด้วยนะคะ เราไปดูกันค่ะว่าเราทำอะไรให้พี่กุ้งบ้างนะคะ ในวันที่พี่กุ้งมารับรถเรานะคะ เมื่อได้เวลาอันสมควรนะคะ เราก็
Birthday to you. Happy birthday, happy birthday, Happy birthday to you.
หอมเปล่าลูกหอมเปล่า วันนี้วันเกิดสุขสันต์วันเกิดรถใหม่แล้วก็สุขสันต์วันเกิดกันด้วยนะครับขอให้มีความสุขครับ เดี๋ยวใส่กล่องมาบ้านให้ ครับ
และหลังจากที่เรามอบเค้กก้อนโตให้กับพี่กุ้ง แล้วก็อวยพรวันเกิดให้กับพี่กุ้งแล้วนะคะ เอกก็ได้ทำการอธิบายเอกสารเกี่ยวกับคู่มือการใช้รถค่ะ ให้กับพี่กุ้งแล้วก็พี่ชาร์ตแฟนของพี่กุ้งนะคะ ให้เข้าใจนะคะ ในการนำรถเข้าศูนย์บริการครั้งต่อไปค่ะ
ขอให้ด้วยเด้อ บางครั้งบางคราการสื่อสารมันอาจจะไม่ชัดเจนบ้างแต่วันนี้ถือว่าเป็นเรื่องงามยามดีละเอาลูกชายไหนเข้าบ้านเนาะรวยๆเฮงๆเนาะวันนี้เนาะขอบคุณหลายๆครับครับสวัสดีครับผมครับ
หลังจากนั้นก็ได้เลิกแล้วค่ะ ได้เวลาที่ลูกค้าขยับรถเอาเลิกแล้วนะคะ ขอให้โชคดีนะคะพี่กุ้งเฮงๆรวยๆค่ะ
Happy birthday to you.